สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีนะครับเราอยู่กันในเกม Roblox นะ คือผมได้ไปเห็นเด็กแถวบ้านเนี่ยมันเล่น roblox SCP-3008 เว้ย คือไอ้ map เนี้ย map ที่เขาเรียกว่ามันอยู่ในอีเกียเนี่ยนะ <laughs> เห็นมันเล่นแล้วแบบน่าเล่นมากนะครับ ผมก็เลยอยากจะเล่นนะครับในวันนี้ก็เลยจะเอามาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็คงได้เล่นกันแล้วแหละ เพราะว่า map แบบนี้นะครับมันสามารถเล่นในมือถือได้ด้วยไง มาว่าตอนนี้เราเข้าอยู่กันในเกมแล้วนะครับคุณผู้ชม คือมันก็เป็นโรงอีเกียใช่ไหม แล้วตอนนี้มันยังไม่มืดนะครับ คือที่ผมดูพวกเด็กๆมาเล่นกันเนี่ย คือมันจะออกมาอาละวาดเฉพาะตอนมืดใช่ไหมคุณผู้ชม อันนี้คือผมได้แต่ดูมาคร่าวๆนะครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นมันเหมือนกัน แต่ที่รู้คือมีคนไทยอยู่ด้วยนะครับ <laughs> คือแชทบอกกันใหญ่เลยนะครับว่าอาหารพอหรือยังอะไรเงี้ย แหล่งอาหารอยู่ไหนนะครับ นี่อันนี้ก็คือพนักงานที่เมื่อตกดึกแล้วเนี่ยมันก็จะมาออกอาละวาดใส่เราใช่ไหมฮัลโหลพี่ โอ้โห หน้าไม่มีด้วยนะ <laughs> โอเค ของทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะหยิบมาได้ใช่ป่ะครับ แล้วเราก็สามารถสร้างที่หลบภัยของเราได้นะ คือผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะสร้างยังไงดีวะ โอเค เอ้ย มันต่อแบบนี้ได้ เพราะงั้นเราก็จิตวิญญาณ Fortnite เข้าสิงครับคุณผู้ชม <laughs> โอเค ผมจะสร้างเป็นขั้นไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็สร้างไปจนถึงไอ้เจ้าข้างบนนั้นเลยแล้วกันนะครับ คือผมไม่ได้จ่ายเงินมันนะครับ มันก็เลยไม่มีนาฬิกาบอกนะว่า เมื่อไหร่มันจะมืดนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ฟังเพลงในห้างอีเกียแบบชิลๆไปก่อน <laughs> มืดเมื่อไหร่เนี่ยเพลงดับเดี๋ยวรู้กันเลยนะครับ โอเค เราเอ้ย อันนี้มันเริ่มสร้างยากแล้ว อ่ะ ได้อยู่ปะวะ เอ้ยได้อยู่ โอเคโอเค เดี๋ยวผมเอาเตียงมาเพิ่มแล้วกันนะ เตียงนี่แหละ มันปูง่ายที่สุดแล้ว ตอนนี้คนอื่นมันไปไหนกันหมดฟะ มันไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ เขาอยู่ตรงส่วนไหนของเซิร์ฟกันผมก็ไม่รู้ว่ะคุณผู้ชม โอเค แต่ที่รู้คือเราสร้างแบบนี้ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าพวกพนักงานอีเกียหรือว่า SCP เนี่ย มันจะเข้ามาได้หรือเปล่านะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีแล้วกันนะ ขึ้นมาได้แล้ว ตรงซี่ตรงนี้ โอเค ตกไม่ได้ว่ะ ผมก็น่าจะอยู่สบายได้เลยนะ ถ้าเกิดมีที่สูงๆแบบนี้ เพราะงั้นเราก็มารอมันมืดกันดีกว่านะครับคุณผู้ชม ตอนนี้มีอย่างหนึ่งที่ผมควรทำคือต้องไปหาอาหารไว้คุณผู้ชม คือตอนนี้อาหารผมไม่มีเลยสักชิ้นนะครับ <laughs> อุ้ย โอ้โห เดี๋ยว ทำไมเสียงเอฟเฟกต์มันลั่นขนาดนี้ <laughs> ใจกูหายไปเลย เฮ้ยเพื่อน คือวันนี้แล้ว my friend ใช่ใช่นั่นแหละ กระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมาแบบค่อยๆ อย่าลน อย่าลน lady คนนี้อยู่ดีวิ่งมาจากไหนไม่รู้ <laughs> ดูแบบว่าน่าจะตื่นเต้นนะดูนะครับ เฮ้ย คือเมื่อกี้ผมตกใจแบบใจหายจริง เสียงปิดไฟมันแบบปั้งลงมาเลย กูคิดว่ากูอยู่ในหนังสยองขวัญ ถ้าเกิดเรามัวแต่อยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาใช่ไหมเพราะงั้นคือผมจะลงไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมโอเคมา ตามผมมานะครับก่อไหลผมมาคุณผู้ชม เบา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 ตอนนี้ไฟถูกเปิดขึ้นว่ะ ไฟถูกเปิดขึ้นว่ะเฮ้ยนี่มัน first aid first aid หยิบไงวะโอเค มันสามารถใช้ได้ใช่ปะ วิ่งกันละกูสาวมันหลอนจังวะ ไอ้บ้าเอ้ยคือเสียงมันหลอนจัดเลยอะคือผมเห็นพวกเด็กๆมาเล่นกันทำไมมันอุ้ย
Hello, motherfucker.
อุ้ยโอ้โหมือกระโดดขึ้นมาได้ด้วยอ่ะเนี่ย <laughs> What the fuck โอ้โอ้ god ไม่นะโอ้โหมึง ต่อยมันต่อยมันสวยงามสวยงามสวยงามโอ้โหคือผมต้องไปหาบ้านใหม่ผมต้องหาบ้านใหม่อยู่อย่าตามมาโอ้โหอย่าตามมา ไม่นะไม่นะไม่นะโอ้ยทางตันอย่าบอกนะทางตัน มันไปแล้วค่ะคุณผู้ชม มันไปแล้วมันไปแล้ว เพราะงั้นเลยครับเราก็ออกไป ออกไป โอเคโอเค คือเราต้องไปหา What
สวัสดีครับ
กูวิ่งแล้วที่นี้อย่ามาอยู่กับกุ้ง ไม่นะเพื่อนมันไปไหนหมดวะเนี่ยคือ energy ไม่ใช่ energy energy อะไรนะ energy เหลือ54ส่วนเลือดเหลือ40 oh my god oh my god ไม่นะเพื่อนใครก็ได้ช่วยคุณด้วยให้กูอยู่บ้านพวกเองก็ได้เอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้รู้สึกว่าจะมีทางจุกเอ้ยจุ๊บเอ้ยได้ว่ะโอ้โหใครมันซ่าเลยวะเนี่ยมันหล่อเท่ขนาดนี้แค่นี้แกก็ไม่มีทางขึ้นมาหาฉันได้แล้ว <laughs> แต่ว่าผมยังหาคนอื่นไม่เจอเลยอะ โอ้โหมันอยู่กันขอบ map แล้วคือผมจะรู้ไหมอะว่าขอบ map มันอยู่ตรงไหนอะคุณผู้ชม <laughs> โอเค นอกจากเราลัดเลาะตามขอบ map ไปเรื่อยนะ โอเคไป ไปครับผม ตอนนี้ energy เราน้อยละ น้อยละ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้มันมืดมาก คือผมไม่รู้นะครับว่าคุณผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามไปเพิ่มแสงในตอนที่ผมตัดต่อให้แล้วกันเนาะ คือผมต้องวิ่งเลาะขอบ map ไปเรื่อยแบบนี้ มันใช่เหรอวะ Excuse me อะไร Excuse me ไม่ต้องมา Excuse me ไปแล้วครับผม โอ้โห คือเมื่อกี้ถ้าเกิดผมไม่หยุดรอตีมัน คือมันวิ่งมาตบผมแน่ มันวิ่งมาตบผมแน่ โอเค โอเค คือเราต้องรอด เราต้องรอด เราต้องรอดจนกว่ามันจะเช้าอ๋ออ๋ออ๋อ fuck แล้วคือกูไม่มีอาหาร กูไม่มีอาหาร คือมึงอยู่ขอบ map ตรงไหนกันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค วิ่งไป วิ่งไป อย่าหยุด อย่าหันเข้าไปมอง อือหือแต่ว่าหันเข้าไปมองแล้ว เมื่อไหร่มันเอ้ย ไฟเปิดแล้ว ใน <laughs> ที่สุด กูก็รอดเดี๋ยวผมขอไปหาเพื่อนก่อนนะคุณผู้ชมอันนี้หรือเปล่าคือกูวิ่งมาสุดๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยใช่หรือเปล่าครับเดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูนะว่าใช่ไหม ใช่จริงด้วยนะครับตรงนี้นะครับคือรังของใครก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมมองซ้ายมองขวาไม่มีคนอยู่ใช่ไหมงั้นผมก็ โดแล้วนะ <laughs> โดแล้วนะครับโอเคโอเคแล้วเราก็ใช้ ขอบคุณที่เลี้ยงนะครับคือไม่รู้ว่าใครเลี้ยงก็เถอะนะแต่ว่าอาหารพวกนี้ถ้าเกิดทิ้งไปมันก็คงเสียดายแย่ใช่ไหมครับเพราะงั้นผมก็ขออนุญาตแล้วนะ <laughs> ขออนุญาตนะครับทั้งไอศครีมแฮมเบอร์เกอร์ first aid พิซซ่าเอามาให้หมดโอ้โหกระเป๋าเต็มเก็บจนกระเป๋าเต็มเลยมันงกจริงๆเลยคนนี้ <laughs> ขโมยของใครมาก็ไม่รู้คือเจ้าตัวไม่อยู่แล้วอะ คือจุดประสงค์ในคลิปนี้ผมอยากจะวิ่งจนกว่าจะเจอคนที่เขาแชทคุยกับเราอะนะคุณผู้ชมคือผมไม่รู้อะว่าเขาอยู่ตรงไหนกันอะเขาบอกว่าขอบ map แต่ผมก็ไม่รู้อยู่ดีว่าขอบ map มันอยู่ตรงไหนเพราะมันไม่มี map ให้ดูนะครับโอเคเฮ้ยตรงนั้นหรือเปล่าเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหเจอแล้ว นี่อยู่กันเต็มเลยอยู่กันเต็มเลยโอ้โหสวยงามสวยงามคนนี้มีดาบติดอยู่ข้างหลังด้วยว่ะคุณผู้ชมชุดมันหล่อเท่เลยท่อจริงๆเลย <laughs> คือสองคนนี้เขาเป็นคนสร้างฐานทัพที่นี่ใช่ไหมโอเคเพราะงั้นนะครับเราจะขอลองปีนขึ้นไปดูนะว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นยังไง โอ้โหข้างบนนี่แบบเป็นรังแบบหรูเลยอะมีอาหารมี first aid พร้อมนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดไฟดับอีกรอบเนี่ยมันคงจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับที่มีรังอันแสนอบอุ่นอยู่แบบนี้นะเพราะงั้นนะครับผมก็จะปักหลักอยู่กับเขาในนี้อีกคืนหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> ขออยู่ด้วยอีกคืนหนึ่งนะ
A few moments later.
ตอนนี้มืดไปที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมไฟในห้างอีเกียดับลงอีกครั้งหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะพร้อมกับ lady คนนี้นะครับคือคนเนี้ยเขาเป็นคนที่เจอกับผมที่กระโดดวิ่งหนีขึ้นมาตอนที่ผมสร้างบ้านคุณผู้ชมจำได้ปะเฮ้ยเพื่อนคือวันนี้เร็ว my friend ใช่ใช่นั่นแหละกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา ตอนนี้อยู่ดีมาเจอกันในบ้านของคนคนนี้เฉยเลย <laughs> คือมาอยู่ในบ้านเดียวกันเฉยเลยนะครับคือผมรู้สึกว่าเราอยู่บนเนี้ยมันปลอดภัยไปหรือเปล่าวะ <laughs> คือไม่สามารถมีใครทำอะไรเราได้เลยนะคุณผู้ชมนะเนี่ยมันมีคนอยู่กันบนนี้ประมาณ4คนครับรวมผมด้วยนะไม่มีใครสามารถทำอะไรได้เลย คือผมจะทำอะไรที่คาดไม่ถึงนะครับก็คือการกระโดดลงไปแล้วล่อพวกมันไปทางอื่นเลยกันเนาะทำเหมือนกับพระเอกในหนังไงแบบในทำนองว่าเราเป็นพระเอกล่อตีนอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> แล้วเราก็มี skill พระเอกนะครับคือเราไม่สามารถตายได้ไงเพราะเราเป็นพระเอกไงแม่มันหล่อเท่อะไรขนาดนี้วะแป๊บนึงขอเติม energy ก่อนโอเคมา It kill me โดนตีไปเอ้ยโอ้โหโดนเอ้ยมันมีตัวเล็กด้วยเหรอมันมีตัวเล็กด้วยเหรอเนี่ยไม่นะ อย่าทำกู เฮ้ยตัวเล็กไปไหนแล้วตัวเล็กมันหายไปไหนแล้วคุณผู้ชมคือมันวิ่งไวมากเว้ยมันเหมือนลูกซอมบี้ใน Minecraft อะ
Hello, motherfucker.
ไอตัวเล็กไปแล้วครับเลือดเหลือ40เลือดเหลือ40ไปแล้วจ้าโอ้โหเกือบตาย <laughs> ซ่าไงซ่าเหลือเกิน <laughs> skill พระเอกบ้าบอเลยเลือดมึงเหลือ34 <laughs> แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเปิด first aid มารับประทานอยู่นะครับ โอเคเลือด94ก็พอแล้วน่าจะพอแล้วเลยนะคือเราไม่เจอเพื่อนคนอื่นที่คุยกันนะแต่ว่าเราเจอชาวต่างชาตินะครับแล้วก็เจอคนไทยคนหนึ่งนี่คนนี้นะครับเป็นคนไทยนะคนนี้ lady คนนี้นะครับเป็นคนไทย ผมขอลงมาข้างล่างอีกรอบก็แล้วกันนะเพราะว่าอยู่ข้างบนมันน่าเบื่อไงก็ไม่รู้ว่ะ โอเคไปเราจะไปหาเพื่อนคนอื่นๆนะครับระหว่างตอนมืดนี่แหละนะยังไงซะเราก็มี พยาบาลนะครับแล้วก็อาหารน้ำอะไรเงี้ยพร้อมนะครับ ถ้าเกิดเจอเราก็หาที่แอบหาที่ที่คนอื่นเนี่ยสร้างเอาไว้แอบ จะมีใครไหม จะมีใครไหม ทำไมมันน่ากลัวจังวะ <laughs> คือเสียงซาวด้วยนะครับเสียงซาวคือแบบมาเต็มหูผมเลยนะ เราเจอฐานทัพอีกฐานหนึ่งแล้วคุณผู้ชมตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหม มีคนสร้างไว้นะครับอันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยใหญ่มากนะครับแต่ก็พออยู่ได้นะ พออยู่ได้พออยู่ได้พองั้นนะครับเราลองขึ้นไปซิว่ามีคนอยู่ข้างบนไหม โอเค โอเคไปแล้วตรงนี้ โอเคขึ้นบันได ไม่มีใครอยู่เลยพร้อมกับมันสว่างพอดีนะครับผม <laughs> ใครมาสร้างไว้ก็ไม่รู้นะครับคนที่สร้างไว้เขาน่าจะออกเกมเลยนะ โอเคตอนนี้นะครับเราก็อยู่ได้รอดประมาณ2วันนะครับ2วัน2คืนนะคุณผู้ชมคือไม่นับเป็นคืนสินับเป็นรอบไปเลยกันนะเพราะว่าไฟในห้างมันดับนะครับงั้นผมก็ขอจบคลิปไว้ที่ตรงนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับSCP ในห้าง IKEA ของเรานะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมว่าจะเป็นเกมอะไรจะเป็นคลิปอะไรนะขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่ดูจนจบนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ